ก็มาต่อกันจากคลิปที่แล้วนะครับ สำหรับปัตตาเลี่ยนรุ่นดีเบอร์ไลท์รุ่นกรอบใสนะ ที่ผมได้รีวิวไปคลิปที่แล้ว รอบนี้เราจะมาทำการตัดให้ดู ต้องย้ำนะครับว่าไม่ได้ตัดเป็นทรงนะครับ แค่ตัดไถให้ดูว่าความเกลี้ยงความเกรียนจะเป็นยังไง นี่รุ่นนี้เป็นรุ่นฟันเฟส2ชั้นนะครับนี่ ช่างใหม่หลายท่านอยากอาจารย์ตัดให้ดูหน่อยรุ่นนี้นะครับก็ลองมาตัดให้ดู เสียงความแรงตามที่รีวิวในคลิปที่แล้ว แล้วก็เสียงที่ตัดอยู่ตอนนี้อาจจะเป็นกุ้มกิ่ม <laughs> คืออาจจะดูไม่แรงนะครับ เครื่องก็ไม่แรงเท่าไหร่พอดีนะนั่นแหละ แต่ว่าในเรื่องของการเหวี่ยงฟันนะครับ เครื่องที่พวกแรงๆ 9,000 รอบอะไรเนี่ย ถ้าใช้ไปนานๆสักหน่อยตัวเหวี่ยงฟันหมอนรองจะไปเร็วนะครับ อาจจะไปเร็วกว่าพวกเครื่องที่ไม่แรงแบบนี้นะครับนี่เพราะแรงจัดตัวเหวี่ยงฟันก็ตามที่ความแรงอะเนาะแต่ว่าถ้ารุ่นนี้ความแรงไม่แรงมาก แต่ว่าก็ไม่ได้ว่าอ่อนแอก็ไถได้ตามที่ผมได้ทำให้ดูตอนนี้ คือหมอนรองฟันด้านบนแล้วก็ตัวเหวี่ยงฟัน จะไม่ไปเร็วหรือจะไม่พังเร็วเหมือนพวกเครื่องความแรง 9,000 รอบนะครับ ความดีความแตกต่างก็จะอยู่กันตรงนี้ คือเครื่องจะไม่แรงมาก แต่ว่าก็ไถไปได้นะ หมอนรองก็จะไม่สึกหรือว่าพังเร็วเสียหายเร็ว ตัวเหวี่ยงฟันด้านบนนะครับ ตามที่ความแรงแหละ ส่วน 9,000 รอบความแรงแรงจัดนะครับ แต่ว่าตัวเหวี่ยงฟันหมอนฟันด้านบนก็อาจจะไปเร็วไปแล้วก็อาจจะมีเสียงดังเสียงดังขึ้นอะไรประมาณนี้ครับนั่นแหละคือการไป ก็ความเกรียนนะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นฟันเฟส2ชั้น อันนี้ก็น่าจะไม่ต้องห่วงนะครับ ในเรื่องของความเกรียนความเกลี้ยงนี่นะครับไถชิดขาวติดหนังศีรษะเลยนะครับ ก็จะต่างจากฟันชั้นเดียว อันนี้ฟันเฟส2ชั้น ถ้าฟันชั้นเดียวก็จะมีตอผมขึ้นมานิดนึง ก็จะไม่ค่อยเกลี้ยงเท่ากับฟันเฟส2ชั้นนะครับ แต่ว่าก็ตัดได้เหมือนกันนะครับ แตกต่างกันนิดเดียว นี่ฟังเสียงเลย นี่ เสียงไม่แรงเลยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีกำลังตัดไปได้นะ ตัดไปได้นะครับ นี่ แล้วก็ตัวกรอบแล้วก็ใสเห็นหมดเลยว่าเกิดปัญหาอะไรข้างใน อะไรสึกหรออะไรช็อตอะไรไม่เห็นหมดด้านในเลยนะครับก็มา test ให้ดูแล้วในการตัดทรงนักเรียนนะครับ รุ่นดีเบอร์ไลท์รุ่นกรอบใสนะครับ มีคำถามอะไรก็สอบถามกันเข้ามาตาม ID Line ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เจอกันคลิปหน้าครับ